แล้วให้รีบวิ่งมาด้านนี้ ถือว่าเป็นการชนะนะครับ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังนะครับ 99 98 5 4 3 2 ไป ไปแล้วไปแล้ววนนะครับวนให้ได้หนึ่งรอบเอ้ามาสีขาวเดินวนครับ วนให้ได้นะครับคนต่อไปวนให้ได้ครับสีเหลืองวน วนนะครับต้องวนเก้าอี้อย่างน้อยหนึ่งรอบนะครับเป็นแม่ไก่เอาละครับเอาไข่ไปแหวนให้แผงเอาไข่ไปแหวนแผงเอาใช้มือนะเอาวิ่งไปวิ่งไปช้อนให้เพื่อนเอาช้อนให้เพื่อนเร็วครับเร็วครับเพื่อนคนต่อไป คนต่อไปนะครับ ไปแล้วครับโอ้สีขาวนำครับตอนนี้สีขาวนำอย่าให้ตกนะอย่าให้ตกนะห้ามใช้มือนะ ห้ามใช้มือนะ ห้ามใช้มือนะ ไปแล้วครับโอ้ขึ้นไปแล้ว สีขาวไปแล้ว มาครับสองไปครับสองไปแล้วไปครับคนที่สอง สีเหลืองไปแล้วครับไปครับอย่าให้ลูกแตกนะอย่าให้แตกอย่าให้แตก ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับรีบกลับมาเปลี่ยนครับ รีบกลับมาเปลี่ยนรีบกลับมาเปลี่ยน รีบกลับมาเปลี่ยนครับ ตอนนี้นำอยู่3-2ไปครับตอนนี้ ไปแล้วครับสีเหลืองยังมายังมีโอกาสครับยังสู้กันอยู่ ยังสู้มาแล้วครับไปที่สามไปแล้ว ไปครับ ห้ามใช้มือนะครับห้ามใช้มือห้ามใช้มือห้ามใช้มือ ห้ามใช้มือนะครับห้ามใช้มือ มาแล้วโอ้โหสีเหลืองนำครับแต่มีลูกแตกอยู่หนึ่งใบนะครับ ใครถึง10ใบก่อนจะเป็นผู้ชนะนะครับแต่เราจะมาเทียบกับใบที่แตกกัน ไปครับรีบไปให้เพื่อนครับ สอนไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เกมเมื่อวานที่ว่าเก่งที่ไหนที่นั่นอยู่ เกมซื้ออะไรวันนั้นนี่อยู่ที่ตลาด โอเค ทำไมไม่คุยกันบ้างเลยไปแล้วครับ1 2 3 4 5เอ้าสีขาวมา5ไปแล้วสีเหลืองสีเหลืองว่ายังไงสีเหลือง5เป็นนำ6ไปครับแตกหนึ่ง ที่นั่งอยู่ตรงนู้นมีอะไรขายบ้างไหมครับ ไปแล้วครับคุณครูมาแล้วทันไหมทันไหมทันไหมสูงไปแล้วลูกรับตามได้ไปแล้วครับคุณสีครับ2 4 6 7โอ้โหสีเหลืองมา7ใบแล้วครับ2 4 6 7เข้าเลยครับอย่าใช้มืออย่าใช้มืออย่าใช้มือนะครับอย่าใช้มือ มีหลักฐานนะคุณครูถ่ายรูปไว้ มาแล้วครับ ไก่ยางเหลือกี่ใบเหลือกี่ใบ เหลือกี่ใบ อีกกี่ใบ ระวังระวังครับระวังไข่แตกรักษาไข่ให้ดี เอาไป ถ้าครบกี่ใบต้องวิ่งกลับมาแล้วมาใส่แผงเดิมนะครับ ไข่ครบแล้วต้องวิ่งกลับมาใส่แผงเดิมนะครับถือว่าถูกต้องถูกต้อง
อ้าว
มาแล้วตอนนี้มาแล้ว เอาละครับไปไปไป ไปไหนต้องใส่แผงเดิมครับต้องเรียนกลับไปใส่แผงเดิมครับ ต้องเรียนกลับไปใส่แผงเดิมเอาเลยครับโอเคครับ ขอดูไข่ครับขอดูไข่ ได้ ขอดูไข่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวขอนับไข่ครับขอนับไข่ สีขาว
9 ฟอง
9 ฟอง
ถึงก่อน
สีขาว9 ฟองเท่ากันนะครับ
สีเหลืองถึงก่อน
สีเหลืองที่ก่อนสีเหลืองผู้ชนะครับ